ไม่พูดสักทีเรา
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GramGT นะครับ วันนี้ก็จะเข้มๆหน่อยนะครับ
ทำไมวะ
เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม
เห็นแต่นิ้ว
เนี่ยแหละ นิ้วเนี่ยแหละ ที่ยิงมึงโป้งนะ
โอ้ยตายเลย
นี่ครับ วันนี้เราจะมาแข่งยิงปืนกันนะ คำเตือนนะครับ นี่คือปืนสำหรับเด็กเล่น ห้ามเอาไปลอกเลียนแบบนะครับ
เด็กก็ไม่เล่นหรอก
อันนี้คือเอาไว้เล่นเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไร มันไม่แรง
อ้าย โทษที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 ข้างบ้านไม่บอกอ่ะ <laughs> ข้างบ้านตกใจแล้วระดุกเลยล่ะ
เอาปืนสำหรับเด็กเล่นนะครับ ไม่อันตราย ก็เราจะมาทำแค่คอนเทนต์เล่นกันให้แบบสนุกสนุกเฉยๆนะครับ ห้ามเอาไปทำตามนะครับ แต่เราจะมายิงกระป๋องนะครับ ไม่ได้ยิงคนนะครับ
ไม่ทันแล้วเมื่อกี้ยิงกูไป
<laughs> เราจะมายิงกระป๋องนะครับ เราได้เซตฉากไว้แล้ว นี่คือกระป๋องที่เราตั้งไว้ครับ เราจะมายิงกันนะ แข่งกันเปล่า แข่งกันหรือเปล่า แข่งกันดีเปล่าวะครับ <laughs> เฮ้ย
จะตายแล้ว
ผมจะแข่งกันครับว่า กี่นัดเดี๋ยว ภายใน10 นัดอะ ใครโดนกระป๋องเยอะสุดชนะ
ปืนมึงใส่ได้กี่นัดก่อน
ก็ใส่ใหม่ได้
ครับ
ถ้าเกิด10 นัดใครได้ เยอะกว่าคือชนะ ถ้าเกิดใครได้น้อยแพ้โดนอะไรดีวะ <laughs> โดนยิง ยิงตูดยิงตูด แต่ยิงระยะไกลนะครับ
ดูได้อีกคนนึง
ไม่อันตรายมาก
เศร้าเลย
ไม่สมควรทำเท่าไหร่หรอกมึงอะ
มึงรู้ไงว่ามึงแพ้
ฮะ
ยังไม่แพ้
ก็ปืนมึงยิงซ้ายขวานั่นแหละมึงก็จะคงจะโดนหรอก
เอาครับ มาเริ่มกันดีกว่า เอาครับ เราจะมาเปิดชุมก่อนว่าใครได้ยิงก่อน แต่ขออภัยในเสียงรบกวนนะมันลมมันพัดนะครับ แล้วคือแบบมันอยู่ในสวนมันอยู่ธรรมชาติ คือลมมันจะพัดมาตลอดแต่ว่า
ไม่สนใจกูเลยอ่ะ
<laughs>
ปืนมึงมีลูกก็อยากแกว่งไปมาเลย
อ๋อขอโทษ ปืนมันมีลูกแล้ว
กูรู้
นี่คือ จะพูดอะไร
ปืนปลอมนะปืนปลอม
ปืน ใช่มันปืนปลอม
ปืนอารมณ์ครับปืนอารมณ์
แต่มันก็เจ็บเหมือนกันแหละ แต่อย่าไปเล่นกันนะครับ
เชื่อดูหลังผมดิ
ดูแค่เพื่อความสนุกนะครับ ยังพูดไม่จบ ลมมันแรงหน่อยนะครับ ก็ทนฟังกันหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลมมันแรงขนาดนี้เลย
เปล่าเหยียบตีน โอ้โห
ขอโทษ
แล้วก็ดินเปื้อนหมด
โอเคครับมาช่วงนี้ ออก
ฮะ
อะไร
ออกกระดาษ
ขนาดนั้นกูเชื่อใจมึงนะ ขอออกกรรไกร
ได้
ได้ เย้
ชุบนี่ไง
ได้ไงไอ้เหี้ยสัจจะไม่มีในหมู่โจร มึงเริ่มก่อน
คนแพ้เริ่มก่อนดิ
เฮ้ยไม่ได้ชนะเริ่มก่อน เอาครับ มันไอ้บอสเริ่มก่อนนะครับ
โอ้โหแล้วปืนมันกินซ้าย
มาตากล้องมาถ่ายตรงนี้ เอาดิ
โอ้โหกินหน่อยดิวะ
นั่นไปตรวจเหรอ
อ้าว อย่าเพิ่งอะทำไมมันลงนี่วะ ยิงสองนัดเลย
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเดี๋ยวลูกมันไซส์ โอ้โห น่าจะหมดแล้วล่ะ เรียบร้อยเดินไปหนึ่ง
หนึ่งลูกครับ
ห้าลูกโดนหนึ่งเหรอหรือว่าอะไร
ห้า ห้าห้าลูกโดนหนึ่ง
มีกันไหมอย่างนี้นะ เท่าไหร่แล้ว
อีกสอง
อ่ะ ต้นไปแล้ว
หมาบ้านกูเห่าละ ช่างแอร์น่าจะมาละ
มันได้ยินเสียงหมาเลยเหรอ
ได้ยิน อ่ะตามมึงดิ
มาแล้ว
เออ
ถือไว้ไอ้น้องรัก มึงชักแล้วใช่ไหม
ยัง
โอ้โห ต้องเล็งต่ำๆหน่อยแล้ว
นี่เยี่ยมเลยนี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ ต้องอย่างนี้ อุ้ย
What?
เอ้ยมีโดนมั่งวะ
ลองยิงเองกันรู้เลย
<laughs>
ไอ้กระป๋องดูก็ได้วะ ทิ้งอะปืนอะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ นี่มึงดูนี่ ระดอนี่ระดับหนึ่งมา
มาแล้ว
อ่ะตากล้องมาให้มาให้มุมเดียวมุมเดียว ดู เทคนิคการยิงนะครับ เราจะต้องย่อตัวให้ขนานกับเป้านะครับ เวลายิงให้ดู
เป็นไงรอดอกู
<laughs>
ลูกแรกเขาเรียกว่าซ้อม
เบี้ยวนิดนึง
อ่ะ
เหินฟ้า
ลูกไม่ออก
เอาจริงละเอาจริงละ
5 เม็ดมึงยังไม่โดนเลยสักเม็ดนะ
เชี่ยกูยังไม่อยากโดนยิง เฮ้ยแกล้งกูปะเนี่ย ลูกหมดแล้ว ชิบหายละอ่ะ5 เม็ดนี่โดนหมดแน่นเลย
<laughs> อ๋อเขาเรียกว่าทดสอบก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
5 ลูกแรก
ทดสอบเป้า อยากรู้ไงใส่ผกเลยนะใส่ผกแล้ว
ใส่เหี้ยอะไรเนี่ยมึงแพ้สัส
<laughs> มาเอาจริงแล้วล่ะ อุ้ย
ไม่โดน
รู้เลย ไง เฮ้ยลมไม่เป็นใจให้พี่เลย
เมื่อกี้ลมก็มาเหมือนกันนะ
ไม่ไหวละ เฮ้ยอย่าพยศดิ เฮ้ย มันลุกไปอย่างเงี้ย
กูบอกแล้ว
ถ้าลูกนี้โดนคือเสมออะ โดนไปแล้
โดนที่แอร์โดนกูยิงแน่มึงจะโดนกูยิงแน่
ว <laughs> โอเคครับผลสรุปก็คือผมชนะนะครับ
ฮะ
<laughs> มากดก็คือกด อ่ะ
ยิง10 เม็ดใช่ไหม
เม็ดเดียว
เอ้า
10 เม็ด
ก็เมื่อกี้ตกลงกันไว้เท่าไหร่
เอากลับไปให้ยิงเถอะ
ฮะอ๋อ โอ้ยมึงทักยัง
ยังไม่ชัก
โอเคโอเค
เอางี้อ่ะ
ผมจะไปยิงตรงนู้นนะฮะ
เดี๋ยวกูจะไปยืน
ไม่โดนก็คือไม่โดน
อยู่ที่บ้านนะแล้วมึงยิงเล็งตรงนี้นะไม่โดนคือไม่โดน
ได้เลยใส่โค้งไปยิง
<laughs>
ของยิงหยุดอย่าขยับนะ มองไม่เห็นด้วยกูจะเล็งมั่ว
เฮ้ยตูดนะเว้ยตูดนะเว้ย
ได้เลยตูดได้เลยเพื่อนได้เลย
อย่าโดนขานะ
เอออยู่เฉย โอ๊ยตัวอะไรกัด
โอ๊ยตัวอะไรกัด
โอ๊ยตัวอะไรกัดวะยังเลย กูยังไม่ได้ยิง ป้อง
โอ๊ย
กูยังไม่ได้ยิงเลย ทำเสียงอย่างนั้นแหละ รอลมไปก่อนรอลมไปก่อน
ลีลาเนาะ
ต้นกล้วยเดี๋ยวกูตัดแม่ง อุ้ยลมมันมา
ไม่รู้นะ ไม่โดนคือไม่โดนนะ
ได้เลย
มึงอย่าเข้ามานะ
เราแอบใส่สัก2 ลูกเลย ยากเลย โอ้ย ไอ้เกียวมันเถิดโทษ
กูบอกตูด
เดี๋ยวเขาเล็งตูดแล้วมันไปโดนตัว โทษทีโทษที acting มันไม่เจ็บขนาดนั้นหรอก
Acting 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 <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับเจ็บตัว ไม่น่าคิดเลยเวนเอ้ยคอนเทนต์นี้ <laughs> เจ็บเอง
โทษทีพอดีพี่มันแม่นนะน้องนะ
โอเคครับ โอเคครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆแบบนี้ ติดตามได้ที่ช่อง
GT แกม
ใช่ครับมันเป็นอีกช่องนะครับที่ผมเปิดไว้
GT ครับ
นั่นแหละครับ
แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับผม
โอเคครับ